คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้มาลองชิมรสนี่อื้อหือบอกตรงว่าหอมหวานมาก
ให้ยืนจับไหม
เมื่อกี้บอกว่าหวานแล้วใช่ไหมนี่หวานกว่าอีกฮะ
ใช่
หวานนะ
ทำไมหวานกว่าข้างในอีก
หวานมากอันนี้นะฮะ มีนี่ครับคุณแม่อยู่กับผมด้วยครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ตอนกลางวันนี่คุณแม่ได้มาช่วยดูแลสวนไหมครับ
ค่ะ ช่วยลูกชายค่ะ
ครับ
ค่ะ ดูแลน้ำบ้าง ดูลูกบ้างอะไรบ้างค่ะ
ครับ ก็มีความสุขดีนะ
ครับ ก็มีความสุขค่ะ
มีงานให้เราทำ
ค่ะ ถูกแล้วค่ะ
<laughs> ใช่ไหมโทษนะครับ คุณแม่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ได้หกสิบเจ็ดแล้วค่ะ
หกสิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับ ได้ดูแลสวนมะพร้าวก็
ค่ะ
มีความสุขดีนะ
ความสุขค่ะ อยู่กับลูกกับหลาน
นะ เออ <laughs> คุณแม่เอ่อมาทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้มีความรู้เรื่องมะพร้าวไปด้วยเลยใช่ไหม
มีค่ะ มี มีเยอะมากทีเดียวเลยค่ะตอนนี้นะ
เหรอ อ่า
ทีแรกไม่รู้เลยค่ะ
อ่า
ไม่รู้เลย
อ่า
อู้เมืองดีกว่าเนาะ
ได้ได้ครับได้ครับ
เออ ตอนแรกนะแม่ก็งมทำไปเรื่อยๆเนี่ยเจ้า
อ่า
จับผิดจับถูกลูก
ครับ
ตอนนั้นมันเป็นอันนี้เนาะ มันล่าง อันนี้มันเป็นป่าเนาะแม่เนาะ
อ่าครับ
กับมันเป็นที่ดินเนี่ยมันไม่ใช่ชุ่มชื้นนี่อีนะแม่
ครับ
มันเป็นเป็นห้องหินเนาะ
ครับ
เป็นลูกลังลูกหินเจ้า
โอ
เอารถมาปรับนี่นะ
้
รถมาปรับเพื่อเป็นแผ่นนี่ขุดขุมไว้เจ้า
อืม
มันแข็งขุดมาได้ เอาน้ำเข้าใส่
ครับ
ครับ
ทีละเล็กทีละน้อยทำไปอยากทำอยากรู้เนาะอยากนี่ไปศึกษาไป
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ดีละเข้าที่แล้วค่ะ
อืม ก็ที่นะ
อ่า มีลูกชายมาทำละ
อ่า
อ่า ลูกชายมาทำแล้วค่ะ
สบายเลย
สบายใจแล้วค่ะ
นะเก็บเกี่ยวผลผลิตชิวๆวันๆนะไม่พอขายด้วยนะ
ชิวๆค่ะ ค่ะ
ใช่ครับไม่พอครับ
ที่แน่ๆคุณผู้ชมรสชาตินี่ผมการันตีเลยนะ
ค่ะ
ผมชิมมาแล้วนะข้างในเนี่ยว่าหวานเออนี่หวานจริงๆนะฮะนี่แต่แช่เย็นนะ
ใจเย็นพี่
โอ้
บอกได้คำเดียวว่า
<laughs> ใจเย็นจากต้น
สุดๆนะครับ
สุดๆใช่
จะแช่เย็นจากต้นเลย
แล้วยิ่งมาได้มาได้ดื่มจากสวนเลยอ่ะ
ครับ
คุณผู้ชมครับนี่นะฮะคุณต๋องคุณต๋องในฐานะที่เราเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรสิบกว่าปีเนี่ยถ้าจะพูดถึงคนที่สนใจหรือคนที่ชื่นชอบการเกษตรแบบจะปลูกมะพร้าวเนี่ยมีคำแนะนำไหมฮะ
ครับ ก็มีคำแนะนำครับ ก็สำหรับใครเนาะที่อยากปลูกมะพร้าวน้ำหอมต้องต้องบอกว่าเรื่องมะพร้าวนี่ผมก็ค่อนข้างจะมีความรู้ค่อนข้างมาก
ครับผม อืม
<laughs> อยากศึกษาเรียนรู้อ่ามะพร้าวหลักๆนะครับ ถ้าคุณจะสังเกตอยากจะปลูกพื้นที่ของคุณอันดับแรกคือเรื่องน้ำเป็นเรื่องแรกเลยครับ
อืม
คุณต้องไปดูเรื่องน้ำก่อนอันดับแรกว่าพื้นที่ของคุณแหล่งน้ำมีเพียงพอไหมไม่ใช่เพียงเพราะหน้าฝนนะครับต้องดูหน้าแล้ง เนาะ
ดูทั้งปี
ว่า ใช่ดูหน้าแล้งด้วยเงี้ยครับว่ามันมี
อืม
น้ำให้คุณไหมเนี่ยครับถ้าคุณมีพื้นที่คุณมองว่ามีแหล่งน้ำที่ดีโอเคดังนั้นเตรียมครับ เตรียมพื้นที่
เตรียมพื้นที่
<laughs> เตรียมพื้นที่แล้วก็เตรียมแรงด้วยครับ
โอ้นี่แหละ นะเตรียมเงินด้วยนะงบประมาณ
<laughs> ครับ ใช่เตรียมแรงและเตรียมเงิน
<laughs>
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้เพราะเพราะว่าผมผมเนี่ยครับผมผมทำเองกับมือครับเนาะพวกปลูกอะไรต่างๆอ่ะผมไม่ได้ใช้ไมโครขุดอะครับผมใช้แรง
อืม อ๋อเหรอ
ใช้แรง
กายผมเนี่ยแหละครับ
โอ
ใช้แรง
้
ใช้จอบเนี่ยขุดตั้งแต่แรกครับ
ครับ
อย่างที่บอกแหละครับว่าการทำเกษตรเริ่มต้นมันจะจ้างไปทุกอย่างมันก็ไม่ไหว
อืม
มันต้องค่อยเป็นค่อยไปครับพี่
อ่าคำนี้ผมชอบผมชอบ
ใช่
เออต้นทุนมันเยอะจ้ะอืม
เพราะว่า นะ
ใช่
ถ้าเราจ้างหมดนี่คงเยอะ
ค่ะ ไม่ได้อ่ะอืมเจ้า
ใช่ บางคนอยากแบบ มาเห็นปุ๊บอู้อยากได้แบบนี้
อ่า
พอทำจริงต้องบอกแหละครับว่ามันไม่ได้ง่าย
อืม
เนาะการทำเกษตรมันไม่ได้ง่ายและมันไม่ได้ยากต้องบอกอย่างนี้
ครับ แหมสุดยอด ทีนี้ฝากไปถึงน้องๆแม่โจ้หน่อยครับเราในฐานะเป็นรุ่นพี่
<laughs>
อยากได้บัณฑิตแบบไหนครับหรือประสบการณ์ของเราสอนอะไรเราบ้างว่าถ้าคุณจบมาแล้วคุณควรจะเป็นบัณฑิตแบบไหนอยากจะให้เขา มีแนวคิดอย่างไรเพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับโลกปัจจุบันในฐานะที่เรียนจบมา
ครับก็ฝากถึงน้องๆนะครับบัณฑิตใหม่หรือคนที่เป็นรุ่นน้องรุ่นพี่ต่างๆนะครับ ที่ ต้องบอกว่าแต่ละคนความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นลองใช้ความถนัดของเราแล้วทำให้มันถูกที่และถูกทางครับอย่างผม ถามว่าผมถนัดไหมแต่ก็ พ่อแม่ผมทำเกษตรมาก่อน
อืม
ผมต้องว่าผมเอาคนสองเจนเจนแม่กับเจนผมมาทำร่วมกัน
อ่า
คุยกันผนวกกัน
อ่า
มันถึงจะเกิดแบบนี้ได้
อืม
ดังนั้นทุกอาชีพ มันค่อนข้างที่จะ มีเกียรติ
ครับ
ครับการทำเกษตร ก็มีเกียรติ
ครับ
แต่มันเป็นความสุข
ครับ
อีกแบบหนึ่งที่ผมได้ทำกับครอบครัว
ครับ
ส่วนน้องๆที่อยาก คนเด็กสมัยใหม่อยากมาทำเกษตร
ครับ
ผม เป็นรุ่นพี่ผ่านมาสิบกว่าปี <laughs> ก็ผ่านทั้งโรงงานอุตสาหกรรมผ่านอะไรอยากให้น้องๆหาประสบการณ์ชีวิตให้เยอะมากที่สุดก่อนครับ
ครับ ครับ
ก่อนที่จะจะมาทำเกษตร
ครับ
เนาะ
เก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อน
ครับ
พอวันหนึ่งถ้าเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์เราเราอยากมาทำเกษตรจริง ลองมาทำดูครับลุยมันสักตั้งหนึ่ง
อืม
ค่อยๆเลือกเนาะ
ใช่ครับพี่
ครับ
แต่มันมันต้องมันได้ลูก
อืม
มันได้ทั้งนั้นอ่ะเราจะทำแล้วมันต้องได้นะ
ใช่ครับ
นะ
เจ้า
ใช่
มันไม่เหลือบากว่าแรงเจ้า
ถ้าใจเรารัก ใจเรารักนะพี่ได้
เจ้า
ทำเข้าใจ
สู้อะลุย
สู้ลุย <laughs> เออ
<laughs> แล้ววันนี้ฮะเราได้มาชิม
เออ
มะพร้าวน้ำหอม ซึ่งอยู่ที่ลำปางคุณผู้ชมครับและเป็นรุ่นน้องของเราด้วยที่แม่โจ้นะครับแล้วก็ประสบการณ์เขาเยอะเขาจบเคมีนะ
โอ้
อ่าจบเคมีแต่มาทำเรื่องนี้แล้วนำวิชาความรู้มาใช้ได้เกิดประโยชน์มากๆแล้วก็ต้องบอกว่าไม่เพียงแค่วิชาความรู้เท่านั้นนะใจและแรงเนี่ยมันต้องเต็มที่นะคุณผู้ชมไม่ใช่ทุกอย่างก็เอาจ้าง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 นี่เขาลงทุนขุดกันเองนะฮะลงทุนด้วยใจ
ครับ
ต้องบอกว่าการเกษตรถ้าไม่รักจริงเนี่ยอยู่ยาก นะครับ แต่ถ้าคุณรักแล้วแล้วมีวิชาความรู้ด้วยยิ่งดีนะครับ และทุกวันนี้คุณต๋องยังจำหน่ายเอ่อพันธุ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็จะมีพันธุ์มะพร้าวครับ ก็ พันธุ์มะพร้าวเราจะจำหน่ายทุกๆปีครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่จะจำหน่ายประมาณเดือนพฤษภาถึงมิถุนาครับผมที่จะจำหน่ายนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งพันธุ์มะพร้าวเรา จะเป็นต้นสูงประมาณแปดสิบเซน ต้องอย่างนี้เนาะ
อืม
ก่อนฝนเนาะ
ครับ ใช่ก่อนฝนใช่ครับ
เราเพาะเอาไว้
ใช่เพาะไว้
แล้วก็
ครับ
ปีหนึ่งเราก็ขาย
ขายครั้งหนึ่งต้องบอกอย่างนี้ไม่
ขายครั้งหนึ่ง
ต้นพันธุ์ถ้าไม่ได้มาตรฐานของสวนสวนจะไม่ออกจำหน่ายครับ
อืมนะเป็นไงแต่ไอ้ลูกมะพร้าวเนี่ยเราขายทุกวัน
ต้องบอกอย่างนี้ <laughs> ครับ ขายขายครับขายทุกอาทิตย์ทุกวัน
<laughs> ขายทุกอาทิตย์นะแต่
ครับแต่ต้องบอกอย่างนี้อ่าลูกมะพร้าวนะครับคนที่สนใจจริงๆนะครับ อยากทานมะพร้าวผลผลิตของสวน Dr.Coconut นะครับแนะนำเลยนะครับ
ครับ
ทุกวันพฤหัสและศุกร์นะครับที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปางนะครับครับ
อ๋อ
บางทีมาที่สวนบางทีอาจจะไม่เจอครับ เพราะว่าบางทีผมมีไปตัดหลายที่อะไรเงี้ยครับบางทีของลูกสวนและอยากทานของคน
อ๋อ อืม ครับ อยากจะอยากจะมาขอวิชาความรู้มีเพจไหมฮะหรือติดต่อคุณต๋อง
มี ครับมีเพจ Facebook นะครับชื่อว่าสวนมะพร้าวน้ำหอม Dr.Coconut แล้วก็มีช่องทางทาง YouTube ด้วย
ครับ
ครับพิมพ์ไปเลยครับว่ามะพร้าวน้ำหอม Dr.Coconut นะครับก็มีอะไรก็ทักทายมาครับสำหรับพี่น้องแม่โจ้ก็ทักทายนะครับสวัสดีพี่ครับสวัสดีครับรุ่นไรก็ทักทายมาครับพี่น้องคุยกันได้ครับ
อ่า อ่า ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ผมได้วิชาความรู้ไปด้วยนะฮะแล้วได้แรงบันดาลใจด้วยนะครับซึ่งต้องขอบคุณเสี่ยมุ้ยนะฮะเสี่ยมุ้ย
นี่ขอบคุณประธานครับ
อ่าประธานชมรมแม่โจ้ลำปางครับที่แนะนำผมมาที่นี่ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
<laughs> ประธานชมรมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วคุณต๋องด้วยนะขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าสนใจเรื่องราวของมะพร้าว Dr.Coconut ที่ลำปางจัดให้เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดปุ๊บให้เลยนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วผมจะต้องไปปีนมะพร้าวดีกว่า <laughs> น่าเดี๋ยวกินมะพร้าวกันขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบา
บ๊าย
สวัสดีคร
ย
บาย
ครับ
ับ
สวัสดีค่ะ